ตอนเด็กๆฐานะของบ้านบาสไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับบาสจึงต้องพยายามฝึกให้เก่งเพราะถ้าบาสคัดตัวผ่านบาสจะได้เงินเพื่อ support ตัวเองและได้ไปต่อครับ
เคยมีคนสบประมาทเราสองคนค่ะว่าเต้นคู่กันไม่ได้ ส่วนสูงก็ต่างกัน ผู้ชายก็ผอม ผู้หญิงก็ตัวใหญ่ แต่เราสองคนก็ไม่สนใจค่ะ ให้ผลงานเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเราสามารถทำได้และประสบความสำเร็จค่ะ
Sport Inspire วันนี้จะพาไปรู้จักกับนักกีฬาลีลาศทีมชาติไทย ที่เคยคว้าเหรียญรางวัลจากการแข่งขันกีฬาซีเกมประเทศฟิลิปปินส์พร้อมพุ่งชนเป้าหมายใหม่อีกครั้ง ในกีฬาซีเกมปีนี้ที่ประเทศเวียดนาม
ความรู้สึกที่ได้มาจับคู่กับพี่บาสครั้งแรกตอนนั้นรู้สึกว่าในใจลึกๆก็แอบกดดันนะคะ เต้นด้วยกันอาจจะเต้นได้หรอดูความสูงสีต่างกันขนาดนั้น
เราก็เลยค่อยมานั่งปรับปรับกันเรื่อยๆครับตอนแรกก็คิดว่าน่าจะคู่กันไม่ได้แล้ว
แล้วก็แค่ทำให้เขาเห็นว่าเราก็ทำได้เราก็เต้นได้ ก็แค่เอาผลงานทำให้เขาดูว่าเราก็ทำได้เหมือนกัน
คู่ของบาสจะเป็นคู่ที่ที่ไม่ได้เต้นแล้วน่าเบื่อครับ
ความแบบว่าอายุแบบยังน้อยอยู่ยังแบบว่ามีศักยภาพที่สามารถทำอะไรได้มากๆมากกว่าคู่อื่นอะไรประมาณนี้ค่ะ
เวลาที่จะไปแข่งครับเป็นคนที่เครียดมากครับบาสก็เลยเปลี่ยน mindset ตัวเองว่าเวลาซ้อมทุกครั้งจะต้องเต้นให้เหมือนการแข่งในทุกๆครั้ง
ก่อนแข่งก็ไม่ค่อยได้คุยค่ะ แต่ว่าใช้ภาษากายมากกว่าแบบเออสู้ๆนะแบบเต้นไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องเครียดไม่ต้องกังวล
ซีเกมที่ใกล้จะถึงนี้ครับที่เวียดนามครับพวกเราสองคนซ้อมกันมาอย่างหนักครับ และหวังว่า ผู้คนทางบ้านจะมาชมผลงานของที่เราซ้อมกันมาครับ
ค่ะหนูก็อยากฝากขอให้ทุกคนส่งกำลังใจให้เลยนะคะ
ชัยชนะของคุณคือความสำเร็จของเรา สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ การกีฬาแห่งประเทศไทย